สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับผมแชมป์นะครับ จาก Channel ChampFT นะครับ วันนี้จะมาสอนเซตมาโครนะครับ ไว้ใช้สำหรับ bowl หรือ double แล้วก็จะเป็นเซตมาโครไว้ greed นะครับ เก็บขยะ มีเพื่อนๆเข้ามาเล่นใหม่กันเยอะเนาะ แล้วก็มีการใช้อุปกรณ์มาโครอะไรพวกนี้ใช้ได้นะครับ ถ้าเป็นแบบ เมาส์มาโคร คีย์บอร์ดมาโคร ที่เป็นซอฟต์แวร์มาโคร ของ อ่าของแบรนด์นั้นๆนะ ที่ที่ไม่ใช่ซอฟต์แวร์มาโครที่เป็นแบบ เป็นคีย์อ่า เป็นซอฟต์แวร์เถื่อนอะไรพวกนั้นเออ หรือเป็นแบบ เป็น command ที่ที่ที่ไม่ใช่ซอฟต์แวร์ที่ลิงก์กับตัวฮาร์ดแวร์เนาะไอไอพวกนั้นจะใช้ไม่ได้ โอเค เดี๋ยวผมจะมา สอนเรื่องการเซตมาโครเอาไว้ Bowling Bash กับ เอาไว้ Double กันเลยครับผม อ่าส่วนตัวผมใช้ของ เมาส์ของ Logitech เนาะผมก็จะสอนในมุมของ Logitech นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแปะ Link Download ตัวซอฟต์แวร์ ของ Logitech เอาไว้ให้นะ โดยที่ เราอ่ะจะต้องมีเราจะต้อง install ตัว Logitech G HUB ตัวนี้ก่อนนะครับผม ซึ่งซึ่งมันจะมี ซอฟต์แวร์อีกตัวหนึ่งของ Logitech แต่ผมอ่ะ ซึ่งมันจะมีซอฟต์แวร์อีกตัวของ Logitech ซึ่งซึ่งผมใช้ตัวนั้นไม่ค่อยถนัดนะ ผมถนัดใช้ตัวของ G HUB มากกว่า แต่ G HUB เนี่ยบางครั้งข้อเสียของเขาคือ บางครั้ง ซอฟต์แวร์เขาจะ เออเออหน่อยในเวอร์ชันใหม่ บางทีเราอาจจะต้อง downgrade ไปใช้ ซอฟต์แวร์ที่เวอร์ชันต่ำลงมา ก็ถ้าใครไม่สามารถติดตั้งซอฟต์แวร์เวอร์ชันใหม่ได้อะ ให้ไปดาวน์โหลดตัวซอฟต์แวร์เวอร์ชันเก่าๆ เวอร์ชันแบบต่ำกว่าเวอร์ชันปัจจุบันสัก หนึ่งถึงสอง เวอร์ชันแล้วก็ install ครับ อันนั้นอาจจะ install ได้แน่นอน ซึ่งเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างให้เหมือนกัน โอเค อ่ะ เมื่อเรา install ตัว Logitech G HUB เรียบร้อยแล้วนะครับ บางทีอ่ะในครั้งแรกอ่ะเราเปิดเครื่องมา ไอตัวเนี้ยมันอาจจะรันมา auto นะครับ ให้เราไปปิดที่ มุมขวาล่าง ปิดที่มุมขวาล่างตรงเนี้ย เห็นไหม ที่มันจะมีลูกศรตรงนี้ขึ้นมา เออ เราให้คลิกขวาแล้วก็ ออกจากตัวโปรแกรมมันไปก่อนนะ เออ เสร็จแล้วตัว Logitech G Hub เนี่ย ทุกครั้งที่เราจะใช้งาน เราจะต้องคลิกขวาแล้วเลือก Run as Admin เท่านั้นนะครับ เราไม่สามารถดับเบิลคลิกขึ้นมาแล้วใช้งานได้เลยนะ ถ้าดับเบิลคลิกขึ้นมาเนี่ย มันจะไม่สามารถใช้มาโครได้ ให้เราปิดโปรแกรมไปก่อนแบบที่ผมสอนเมื่อกี้ แล้วก็เรามาคลิกขวาแล้วเลือก Run as Administrator นะครับ โอเค อย่างในตัวอย่างเนี่ยผมใช้ อ่า เป็นตัว จี ห้าสองศูนย์ นะครับ มันก็จะขึ้นมาว่าผมต่อเชื่อมต่อตัว จี ห้าสองศูนย์ มา อ่า ในส่วนของด้านบนตรงนี้มันจะเป็นโปรไฟล์ที่เราเซตเอาไว้ มันก็จะมีหลายเกมเนาะ ผมก็เซตเอาไว้ของแต่ละเกม ถ้าเริ่มมามันจะเป็น อ่า ตัวนี้ Desktop Default คือมันจะเป็นโปรไฟล์ Default เราสามารถเซตในโปรไฟล์นี้ก็ได้ หรือ หรือเราจะ create โปรไฟล์เพิ่มขึ้นมาแบบผมก็ได้ เราก็เลือกเนี่ย manage แล้วก็ อ่า กดบวก แล้วก็พิมพ์ชื่อโปรไฟล์ไป โอเค พอเราตั้งชื่ออะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วอ่ะ อ่า เราก็มาเลือกโปรไฟล์ที่เราต้องการเซตเนาะ พอเราเข้า อย่างตอนนี้ผมตั้งไว้เป็น Desktop Ragnarok อ่า ผมก็คลิกเข้าไปที่ตัวรูปเมาส์ของเรา ปึ๊บ อ่า เราก็จะเจอหน้าจอแบบนี้ ปึ๊บ อันเนี้ยผมมี มีเซตไว้ส่วนหนึ่งละ ทีนี้เราจะเซตมาโครทำยังไง เรามาที่มาโครครับ อ่ะ อันเนี้ยผมมี มีตั้งไว้เยอะละ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเทสให้ดูใหม่ได้ อ่ะ คลิกมาที่มาโคร แล้วเลือก new create new macro นะครับ เราตั้งชื่อมาโครไปเลย เราจะชื่ออะไร อ่ะ อย่างนี้ผมจะใช้ bowling นะ อ่ะ Bowling Bash นี่ พอตั้งชื่อได้เสร็จ เราก็ enter เลย ชื่อเมื่อกี้จะเป็นภาษาไทยก็ได้นะ เป็นภาษาไทยหรือเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ ไม่ ไม่มีปัญหา อ่ะ ทีนี้เขาจะให้เราเลือกโหมด อ่า เลือก type ของมาโครที่เราจะใช้ no repeat อันนี้คือกดใช้ครั้งเดียว หมายความว่าเราสมมุติเราตั้งไว้ที่ปุ่มหนึ่ง เรากดไปครั้งหนึ่ง มันก็จะหยุดทำงาน ถ้าเราจะใช้งานมันอีก เราก็ต้องกดปุ่มนั้นอีกรอบหนึ่ง ก็เหมือนกับแบบเวลาเรากดย้ำๆย้ำๆย้ำๆให้มันทำงานหลายๆรอบอะไรแบบเนี้ย อืม อันแรกเนี่ยกดหนึ่งครั้งทำงานหนึ่งครั้ง กดสองครั้งทำงานสองครั้ง โอเค repeat while holding ตัวนี้ จะคล้ายๆกับตัวแรกเนาะแต่เวลาเรากดปุ๊บแล้วเราขากดปุ่มนั้นค้างเอาไว้อะมันก็จะทำงานอยู่ตลอดเวลา อย่างสมมุติว่าเราตั้งโบเอาไว้ แล้วเรากดปุ่มโบค้างเอาไว้ มันก็จะ Bowling Bash ตลอดเวลา จนกว่าเราจะปล่อยปุ่ม เนาะอ่า toggle อันเนี้ยมันจะเป็นการเหมือนกับเป็นการเปิดปิดฟังก์ชันนะครับ เช่นถ้าเรากดอ่าเรา setting ปุ่มหนึ่งไว้ให้ Bowling Bash แล้วเราเซตมันเป็นแบบ toggle เรากดปุ่มนั้นปุ๊บ มันก็จะ Bowling Bash เอง auto เลยวน loop ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ โดยที่เราสามารถปล่อยมือจากปุ่มนั้นได้นะครับ toggle เนี่ย มันก็มันก็จะยังทำงานอยู่ มันก็จะ Bowling Bash ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกว่าเราจะไปกดปุ่มนั้นอีกที จะเป็นการปิด ก็คือกดหนึ่งครั้งเพื่อเปิดโหมด Bowling Bash ตุ้ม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 ไป กดอีกหนึ่งครั้งเพื่อที่จะหยุดมัน อ่า อันนี้คือ toggle sequence sequence อันเนี้ยเป็นเป็นสิ่งที่ผมไม่ค่อยได้ใช้นะ เลยเลยไม่ไม่ค่อยชัวร์แต่คิดว่ามันมันน่าจะเป็นแบบ อ่า เป็นการจัด sequence ต่างๆ ว่าเราเรียงลำดับอะไรยังไง ให้ทำอะไรยังไงต่ออะไรเงี้ย แต่ตัวเนี้ยผมไม่ค่อยได้ใช้ อ่ะ เริ่มต้นมาเราเราเลือกเป็น no repeat ไปก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเลือกตรงนี้ ตอนแรกอ่ะ เราจะยังไม่ต้องเลือกก็ได้ เรามาเลือกตรงนี้ได้นะครับ เรามาเลือกทีหลังได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียส อ่ะ พอเราเลือกโหมดเข้ามาปุ๊บ อย่างเมื่อกี้ผมเลือก no repeat เข้ามาเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีว่าแต่ละโหมดมันต่างกันยังไง แต่ยกขอยกเว้นตรง sequence นะ sequence ผมไม่เซตนะ โอเค คราวนี้เราก็จะมาเริ่มเซต Bowling Bash กันเลย อ่า เริ่มต้นให้เราคลิกที่ Start Now นะครับ แล้วก็เลือก Record Keystroke ทีนี้เราต้องมาดูครับว่าเราตั้ง Bowling Bash ไว้ที่ปุ่มอะไร F อะไร หรือปุ่มตรงไหน อย่างอันนี้ผมตั้ง Bowling Bash ไว้ที่ เอฟ สาม เนาะ ผมก็จะกด อ่า เวลาปกติเวลาเรากด Bowling Bash เนี่ย คือเราจะกด เอฟ สาม ปุ๊บ แล้วเรากดคลิกเนาะ อันเนี้ยเราก็จะทำเหมือนกันเลย คือเรากด เอฟ สาม แล้วกดคลิก โอเค แค่นี้เราก็กด stop ได้เลย ทีนี้ ณ ตอนนี้มันจะ use delay standard อยู่ที่ ห้าสิบ millisec คือเนี่ยมันจะ standard หมดเลย ห้าสิบ millisec ในทุกขั้นตอน แต่ถ้าเราอยากได้เร็วกว่านั้น เรากดออกครับ แล้วเรามาปรับเอง อ่า ผมไม่แน่ โอ้ ต่ำสุดได้ หนึ่ง millisec ผมจะตั้งไว้ประมาณนี้เนาะ สิบ ตั้งให้มันหน่วงๆกันนิดนึง อันนี้สัก สิบสาม เดี๋ยวลองดูก่อนนะ ว่ามันทำงานได้ไหม ตรงนี้ประมาณ สิบห้า ปุ๊บ อ่ะ ตั้ง ตั้งได้แล้วเนี่ย เราก็กดเซฟได้เลย อ่า นี่มันก็จะมาอยู่นี่แล้ว Bowling Bash ทีนี้อย่างเมาส์ของผมเนี่ย อ่า มันก็จะมีหลายปุ่มหลายอะไรเลยนะ เราก็ตั้งได้เนาะว่าเราจะเอาไปไว้ตรงไหน เหตุผลหนึ่งที่ผมเลือกตัว จี ห้าสองศูนย์ นะ เพราะว่ามันมีปุ่มค่อนข้างเยอะเนี่ย ผมเซตเอาไว้ได้ ผมเอา เอาไปเซตได้หลายจุดเนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมเอามาแทนที่ตัวนี้ Bowling Bash ที่ผมเซตเมื่อกี้ เอามาแทนที่ตรงนี้ อ่า ทีนี้ผมกดปุ่มเนี้ย มันก็จะเป็นการ Bowling Bash เนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดู ปึ๊บ อ่า อันเนี้ยก็จะเป็นการ Bowling Bash ปึ๊บ อ่า เห็นไหม จากปุ่มที่ผมตั้งไว้ปึ๊บ ผมกด หนึ่งที Bowling Bash กดหนึ่งที Bowling Bash ทีนี้ถ้าผมอยากจะเปลี่ยนโหมดของไอ้ตัวนี้เป็น Repeat while holding อ่า ตัวนี้คือกดค้างปุ๊บ มันก็จะโบไปเรื่อยๆ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน อ่ะ เปลี่ยนโหมดปุ๊บ กดเซฟได้เลยนะครับ ไม่ เราไม่ต้องไปเซตใหม่เนาะ อ่ะ อันนี้ผมกดค้างปุ๊บ กดค้าง กดค้างไว้ อ่ะ มันก็จะโบไปเรื่อยๆ โบไปเรื่อยๆ จนกว่าผมจะปล่อยมือนะ อ่ะ อันนี้ผมปล่อยมือปุ๊บ อ่ะ ก็จะหยุด โอเค อ่ะ ทีนี้โหมดต่อไป toggle อ่ะ ผมเป็น toggle เนาะ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ toggle คือการเปิด การใช้มาโคร แล้วก็กดอีกทีเพื่อปิด อ่ะ ปึ๊บ ผมกดเปิดแล้ว ทีนี้ผมก็ปล่อยมือออกจากปุ่มได้เลย มันก็จะโบไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนกว่าผมจะไปกดมันอีกครั้งหนึ่ง มันถึงจะหยุด อ่ะ กดอีกครั้ง หยุด โอเค เนี่ยครับ มัน มันก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับการเซตปุ่มโบ โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อ ก็จบหลักสูตรเนาะ จบหลักสูตร อาร์ โอ หนึ่งศูนย์หนึ่ง สำหรับปุ่มโบ ต่อไปเป็นหลักสูตรการเซตปุ่มไว้สำหรับ กรีดนะครับ เรา เราจะต้องมีหมวกหรือมี costume อะไรก็แล้วแต่ที่มันมี skill กรีดก่อน แต่ถ้าเป็นพ่อค้าหรืออะไรพวกนี้มัน มันก็จะง่าย มันก็แค่เซต อ่า เซตปุ่ม กรีดแค่นั้นเอง แต่ถ้าเป็นแบบอาชีพอื่นที่ไม่ได้มี skill กรีดเนี่ย เราจะต้องใช้อุปกรณ์อย่างอื่นนะ เช่นหมวกไข่ อ่า หรือหมวกเนี่ยครบรอบสามปีที่ตีบวกเจ็ดนะ ไอ้ตีบวกหกขึ้นไป เออ ตีบวกหกถึงจะได้กรีดนะ อืม แล้วก็หมวกปลาจาก บี พี เก่าเนาะ อืม หมวกไข่ดาวอะไรแบบเนี้ย หรือ costume ที่ไปออฟ skill กรีดมา ซึ่งเราจะต้องทำการสลับอุปกรณ์เหล่านี้ใส่ตัวเราไปเพื่อให้ได้ skill กรีดขึ้นมา แล้วเราก็ต้องสับอุปกรณ์กลับมาเพื่อใส่อุปกรณ์ standard ของเราที่เอาไว้ อ่า เก็บเวลหรือลงดันอะไรพวกนี้เนาะ อ่า อย่างในตัวอย่างเนี่ยครับ ผมมีเซตปุ่ม กรีดเอาไว้แล้วเนาะ ผมจะเซตไว้กับปุ่มนี้ เดี๋ยว อันเนี้ยผม ผมอาจจะไม่ ไม่ตั้งใหม่ให้ดูเนาะ แต่เดี๋ยวผมกดคลิกเข้าไปให้ดูว่าผมตั้งไว้ยังไงบ้าง อย่างกรณีนี้ กรีดอ่ะ ผมจะตั้งไว้ให้เป็นแบบ no repeat ก็คือเป็นการกดใช้ครั้งเดียวแล้วให้มันจบ โดยผมอ่ะตั้งไว้ที่หมวกปลาก็คืออยู่ที่ปุ่ม Q กดปุ่ม Q ปุ๊บ แล้วผมตั้ง skill กรีดไว้ที่เลขสอง พอกด Q เพื่อใส่หมวกบาร์ แล้วก็เราก็จะมากดเลขสอง เพื่อกด skill กรีด แล้วเราก็จะกดเลขสาม เพื่อใส่หมวกโบกลับไปเนาะ อ่า มันก็จะเป็น step อย่างนี้ แต่ในการกรีดนะครับ ถ้าเราหน่วงเวลาไว้แบบน้อย มันจะ มันจะไม่ทันกรีดนะ มันจะ skill กรีดมันจะ delay พอสมควร มันจะไม่เหมือนโบนะ ที่เราจะไปตั้งแบบ สิบ millisec อะไรอย่างนั้นอะ ซึ่ง skill กรีดอะจะต่างกัน เนี่ย ใช้ประมาณผมก็ได้ แบบเนี้ย ส่วนใหญ่กดยังไงก็ ก็กรีดขึ้นครับ ถ้ากรีดไม่ขึ้นก็กดอีกรอบหนึ่ง จะ จะไม่เกินนี้ ตั้งให้มันหน่วงเวลากันไว้ให้พอสมควรนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า พอเราตั้งเสร็จเรากด save เนาะ กด save ปุ๊บ เรามาใส่ไว้ที่ปุ่ม ทีนี้เดี๋ยวผมจะ greed ให้ดู เมื่อกี้ผมเซตเอาไว้แล้วเนาะ ผมกด greed ปุ๊บ อ่า เปลี่ยนหมวกปุ๊บ เปลี่ยนเป็นหมวกปลากลับมาใส่หมวกโบ กดอีกทีปุ๊บ อ่า เดี๋ยวมีขยะไหมนะ เดี๋ยวผมไปลอง greed ขยะให้ดู โอเคครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะมา greed ขยะให้ดูนะ อันเนี้ยผมเจอขยะแล้ว จากที่ผมเซตปุ่มเอาไว้เนาะ ผมกด greed ปุ๊บ อ่า เห็นไหม ขยะขึ้นมาเลย อ่า เดี๋ยวผมลองโยน แล้วเดี๋ยวผม greed อีกทีเนาะ ปึ๊บ อ่า เห็นไหม ใส่หมวกโบอยู่ สลับหมวกเป็นหมวกปลา กด skill greed กลับมาเป็นหมวกโบ โอเค อ่ะ ผมทำให้ดูอีกทีครับ มันจะเป็น one time นะ skill greed เรา เราอย่าไปตั้ง repeat นะ เราตั้งแค่ทีเดียวพอ ฟึบ อ่า เห็นไหม โอเค ก็ลองดูเนาะ skill greed เนี่ย ลองตั้งประมาณผมดูก็ได้สำหรับใครที่ใช้ของ Logitech เนาะ ส่วนใครที่ใช้เมาส์ของค่ายอื่นๆ ก็ดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ของตัวนั้นๆมา แล้วก็เซตได้ ตาม ตามคลิปนี้เลยก็ได้นะ มัน มันจะไม่ต่างกันมากเนาะ ในการ ในการเซตเรื่องหน่วงเวลาอะไรประมาณนี้ ลอง ลองดูจากของผมไปก็ได้ อืม เพราะคิดว่าเมาส์แต่ละแบรนด์อ่ะ มันไม่ค่อยต่างกันมาก อย่างผม ผมใช้ Logitech ใช้ อ่า Corsair ใช้ Razer ผมใช้สามแบรนด์นะ เซตมาโครคล้ายๆกันเลย Razer อาจจะยุ่งยากหน่อยตรงที่ต้องไปดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ของ อ่า ซอฟต์แวร์มาโครของ Razer เข้ามาเสริมในตัวของ ไอตัว Utility ของเขา อาจจะยุ่งยากนิดนึง แต่พอดาวน์โหลดมาแล้ว ขั้นตอนเหมือน Logitech เลย เป๊ะเลย โหมดเมิดอะไรเหมือนกัน อ่า Corsair ก็เช่นเดียวกัน Corsair ก็คล้ายๆกันเนาะ ก็ถ้าใครอยากทำให้ทำของ Razer หรือ Corsair เพิ่มเติมก็ ก็บอกได้นะ เดี๋ยวผมจะทำให้ ถ้าใครแบบสงสัยเนาะ อยากมาดูแบบเห็นชัดๆว่ามันทำยังไง แต่บอกไว้เบื้องต้นว่ายังไงก็เหมือน มันส่วนใหญ่มันเหมือนกันครับ ก็ดู ดูจากผมไปได้ สุดท้ายนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ทุกคนนะ ที่กำลัง มองหาวิธีการเซตวิธีการใช้งานว่า เอ๊ะ ใช้ยังไงอะไรยังไง ก็ก่อนจากกันไป ฝากกด ไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยเนาะ ก็จะพยายาม มา live stream แล้วก็หา trick หา อะไรดีๆแบบนี้มาแนะนำกันต่อนะครับผม ก็สุดท้ายแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ขอบคุณมากครับ